ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมได้ทำการสั่งซื้อต้นไม้มา1กล่องนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ก็จะสั่งเป็นพวกนี้ครับ กุหลาบหินครับ วันนี้ก็จะแปลกหน่อยนะครับกุหลาบหิน ทุกทีจะเป็นไม้ด่างนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คือเข้าหน้าหนาวกุหลาบหินจะสวยครับ ดูว่าผมสั่งอะไรมาบ้างครับเมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงทีนึงแต่ว่า มันชอบเน่าครับ ก็เลยไม่ได้เลี้ยงครับ ตอนนี้ ก็ศึกษาข้อมูลมาพอประมาณครับ ก็จะลองเลี้ยงดูอีกทีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะส่งมาแบบ ทั้งกระถางหรือว่าเปลือยรากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เปลือยรากครับ ทั้งกระถางก็มีนะครับ กระถางใหญ่ก็100 กว่าบาทครับ150ถ้าเป็นตัวเล็กขนาดนี้ก็ประมาณ70 บาท45 บาทครับ แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่ก่อนนะครับ พันธุ์ได้สวยมากครับห่อครับ จะตัดก็กดต้นไม้ถูกต้นไม้นะครับ ก็ลองเอาพันตามเขาครับออกครับ ต้นนี้จะเป็นกระถาง 3.5 นิ้วนะครับ ตามที่ผมสั่งนะครับ ไม่หมดสักทีครับ แน่นมากครับ เพราะพวกนี้เป็นสายพันธุ์ที่ใบเขาจะหล่นง่ายครับ ต้องแพ็คให้ดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมาก็จะเหลือแต่ก้านนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ความจริงแล้วนะครับ เห็นแล้วนะครับตอนนี้ เป็นตัวโปรดที่ผมชอบนะครับ แต่ว่าเลี้ยง แล้วมันชอบเน่าครับ เห็นนะครับขนาดแพ็คมาใบก็เริ่มร่วงเลยนะครับ เดี๋ยวว่าใบนี้เราสามารถไปวางใบได้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้นะครับ นี่ครับตัวนี้ คล้ายๆหางกระรอกบ้านเรานะครับ แต่มันเป็นจระบีนะจระบีนะครับ สีชมพูนะครับ ถ้าสีชมพูเขาจะออกขาวๆนะครับ ถ้าได้แดดเขาจะออกแต้มแดงนะครับเห็นไหมครับจระบี ผมไม่ค่อยสันทัดนะครับ ก็เรียกชื่อก็ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปนะ ต้นนี้น่าประมาณสัก120ได้ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ120 บาทครับ สวยงามมากครับ เขาบอกว่ากินได้นะครับกุหลาบหินนะครับ ต้นนี้ก็ ใหญ่นะครับ น่าจะแกะใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้มีดกรีดดูนะครับ หนามากครับพันหนามาก ตรงไหนจะเป็น อันไหนเนี่ยดูครับ อันไหนจะเป็นกระถางเนี่ย อ๋อตรงนี้นะครับกับหัวกับหาง อันนี้ก็เป็นต้นโปรดเหมือนกันนะครับ สั่งมาทุกครั้งก็เป็นต้นโปรดทุกครั้งนะครับ ว้าว นะครับ พลิกไปพลิกมานะครับ โอเคก่อน เป็นพวกลูกอมนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเขาได้แดดเขาจะออกสีม่วงๆนะครับ ตัวนี้เริ่มออกม่วงแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะพวกลูกอมนะครับขณะลูกอมยาวๆนะครับ พวกนี้เราก็จะไม่ทำอะไรมากนะครับ ก็ ผมก็จะไม่เปลี่ยนดินเขาก็จะตั้งเขาเฉยๆอย่างเงี้ยครับก็ถือว่ากระถางเขาก็มาโตแล้วนะครับ อย่าเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ครับเปลี่ยนกระถางพอประมาณกับต้นเขานะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ120 บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไซส์เล็กนะครับ ส่วนมากผมก็จะสั่งแต่พวกเนี่ยครับเจลาบีนเนี่ยครับที่เขาเรียกนะครับแต่ไม่รู้จะออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เจลาบีนอะไรไม่รู้ครับ พวกหางกระรอกครับจะชอบมาก แต่การแกะก็ระวังหน่อยนะครับเพราะพวกนี้ใบเขาหล่นง่ายนะครับ จะช้าหน่อยนะครับแกะนะครับ อันนี้รากทะลุกระถางนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนกระถางกันอีกนะครับ ค่อยๆนะครับ บางทีผมก็มือหนักนะครับ มาครับได้ครับ นี่น่าจะเป็นเจลาบีนแดงนะครับ ถ้าตัวแดงนี่มันจะเป็นสีเขียวนะครับเขียวแล้วก็แต้มแดงนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับตัวชมพูกับตัวแดงนะครับถ้าตัวแดงเขาจะออกเขียวนะครับแล้วก็เจลาบีนชมพูเขาจะออกสีขาวนะครับแต่ถ้าเขาถูกแดด ปลายเขาจะแดงเหมือนสตรอเบอรี่ครับ แต่ว่าสังเกตได้คือความเข้มครับเขาจะเขียวแล้วก็ขาวนะครับ เขาจะมีหลากหลายครับเจลาบีนครับเดี๋ยวก็ค่อยๆสั่งมาสะสมนะครับ เดี๋ยวดูต้นต่อไปนะครับ การแกะครับใช้เวลานานครับ แต่ว่ากุหลาบหินเขามีหลากหลายรูปทรงนะครับแต่ว่าผมชอบทรงนี้มากครับก็เลยเน้นทรงนี้มากกว่านะครับ เห็นเขาน้องๆเขาปลูกแล้วสวยครับก็เลยอยากจะปลูกบ้างนะครับ เป็นไม้ที่ทดสอบนะครับ เห็นแล้วสวยงามมากต้นนี้ก็สวยนะครับ สูบทรงดอกบัวนะครับ สวยงามครับ น่าจะเป็นต้นสุดท้ายนะครับต้นนี้นะครับ บางทีผมก็จำไม่ได้นะครับว่าสั่งต้นไหนไปบ้างนะครับ ก็จะมาดูให้หมดครับต้นนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นต้นอะไร อ๋อตัวนี้เป็นกล้วยหอมนะครับเจลบีนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าเนี่ยครับ ตัวนี้บ้านเราบอกเป็นกล้วยหอมนะครับ เจลบี เดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมที่ผมสั่งมานะครับ ทุกต้นนะครับสวยงามมากครับผมสั่งนะครับ สำหรับผมนะครับก็สวยงามมาก วันนี้มันจะมืดๆหน่อยครับก็ ลองเปลี่ยนแสงดูนะครับจะมืดๆหน่อย มุมไหนก็มืดนะครับวันนี้ พายุเข้าครับดีเปรสชันนะครับตกตั้งแต่เช้าครับ ตอนกลางวันก็ตกอย่างแรงนะครับ ครับ พวกนี้จะชอบมากครับกอใหญ่ๆนะครับ จุลบีนครับสีชมพู แต่ส่วนมากตัวด่างตอนนี้คือผมจะยังไม่ค่อยสั่งครับก็จะลองดูเลี้ยงพวกบ้านๆก่อนนะครับ ถูกครับ40 กว่าบาทนะครับ45นะครับ เจลาบีแดงนะครับ กล้วยหอมนี้จะดังมากครับใครก็อยากปลูกแล้วกล้วยหอมครับ ครับคลิปนี้ก็ พามาชมนะครับผมเปิดกล่องต้นไม้นะครับซึ่งนานๆทีก็จะสั่งมาทีนะครับเพราะช่วงนี้ ตังค์ก็ไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะมีการสั่งมาอีกสักล็อต2ล็อตครับเพื่อ ดูนะว่าการปลูกกุหลาบหินจะยากหรือจะง่ายครับเขาเป็นไม้ปราบเซียนสำหรับบ้านเรานะครับเขาชอบอากาศเย็นนะครับ ไม่ชอบแฉะนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งก็สามารถรดน้ำได้ประมาณครั้งหรือ2ครั้งครับแล้วแต่สภาพอากาศนะครับดินนี้เขาให้โป่งไว้ก่อนนะครับ เขาชอบอยู่ซอกหินเล็กๆนะครับเราก็ใส่ดินให้เขาน้อยหน่อยใส่หินใส่อะไรเยอะหน่อยนะครับ ก็จะทดลองการปลูกครับแล้วจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ครับวันนี้ก็นิมิตไลฟ์สไตล์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับมืดไวแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ขอบคุณครับ